อันนี้ท่อไทเทเนียม ส่วนภายในก็เป็นก้านสูบไทเทเนียม แล้วก็อันนี้นาฬิกาไทเทเนียม
วันนี้จะพามาชมนาฬิกาไทเทเนียมนะครับ ซึ่งเรือนที่ผมกำลังใส่อยู่ แล้วก็เรือนที่ผมกำลังถืออยู่ อันนี้ยืมเพื่อนที่ไม่รู้จักมาล้อเล่นนะครับ
สองเรือนนี้คือนาฬิกา Seiko Prospex Shogun SPB189J แล้วก็ SPB191J นะครับ
คนที่เป็น fanboy ของ Seiko นะครับผมคิดว่าเอ้ยโชกุนเนี่ยเมืองไทยไม่ทำตลาดแล้วหรือเปล่าตอนนี้กลับมาแล้วนะครับกับตัว Seiko Shogun เรือนหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวโชกุนหน้าขาวแต่สายเนี่ยจะเป็นสายยางซิลิโคนนะครับแล้วก็อีกเรือนหนึ่งเนี่ยจะเป็นโชกุนหน้าดำที่ทั้งตัวเรือนและตัวสายเนี่ยทำจากไทเทเนียมหมดทำไมต้องไทเทเนียมหลายคนที่แต่งรถอยู่เนี่ยจะทราบกันดีว่าอะไรอะไรที่ทำจากไทเทเนียมแปลว่าแรงและแพงแน่นอนท่อไทเทเนียมแปลว่าแรง ข้อเหวี่ยงไทเทเนียมก้านไทเทเนียมก็แปลว่าแรง นาฬิกาไทเทเนียมก็แปลว่าเดินแรงเดินเร็วกว่าชาวบ้านแน่นอนอันนี้ล้อเล่นอีกแล้วนะครับไม่เล่นแล้วดีกว่า ถามว่าคุณสมบัติที่แท้จริงไทเทเนียมเนี่ยมันคือการไล่เบา เบาแต่ยังคงความแข็งแรงอยู่เปรียบเทียบความแข็งแรงที่เท่ากันนะครับเหล็กสแตนเลสแล้วก็ไทเทเนียมณความแข็งแรงที่เท่ากัน เหล็กจะมีน้ำหนักที่หนักที่สุดเบาลงมาจะเป็นสแตนเลสและเบาที่สุดก็คือจะเป็นไทเทเนียมถ้าเรียงกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณเอาความแข็งแรงที่เป็นนาฬิกาหรือความแข็งแรงที่เป็นถ้อยเสียความแข็งแรงของความที่ต้องเป็นก้านสูบเนี่ยณความแข็งแรงเท่าเดิมแต่จะมีน้ำหนักที่เบาลงไป ถ้อยเสียเบาลงไปเนี่ยใช้คำว่าจากท่อเหล็กเปลี่ยนเป็นท่อเลสก็เบาแล้วนะครับจากท่อสแตนเลสเปลี่ยนเป็นท่อไทเทเนียมนี่เบายิ่งกว่า และเสียงท่อไทเทเนียมเนี่ยพอด้วยความที่นึกภาพไหมครับนะแป๊บถ้อยเสียเนี่ยมันบางลงไปคือความแข็งแรงที่เท่ากับท่อเดิมเนี่ยนะท่อเหล็กแป๊บเหล็กเนี่ยจะหนาพอเป็นไทเทเนียมมันจะบางมากเพราะว่ามวลมันเหมือนน้อยลงความแข็งแรงเท่าเดิมแต่มวลมันน้อยลงเนี่ยเสียงที่มันแผดออกมาจะได้เสียงที่มันสั่นคลอนความบางของตัวแป๊บเนี่ยท่อไทเทเนียมจะเป็นเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มากนะครับใครที่หลงใหลในเสียงแป๊บเสียงหรือว่าเสียงท่อไทเทเนียมจะรู้เลยว่าท่อเสียไทเทเนียมมันจะมีความเพาะที่ไม่เหมือนสแตนเลสแล้วก็ไม่เหมือนเหล็กนะครับ มันจะหวานเลยเพราะมันจะมีความสั่นคลอนที่ด้วยความที่แป๊บมันบางนะครับ แต่ยังคงความแข็งแรงนึกภาพไหมครับถ้าเราท่อเหล็กมาทำบางให้เหมือนท่อไทเทเนียมเนี่ยด้วยความแข็งแรงมันน้อยลงเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลแป๊บเดียวเจอความร้อนท่อทะลุนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องทำจากไทเทเนียมซึ่งในวงการแต่งรถเนี่ยเปลี่ยนท่อเปลี่ยนล้ออย่างล้อมอเตอร์ไซค์เนี่ยขอน้ำหนักลงไป2กิโลนะครับ ซื้อล้อเพิ่มอีกแสนสองแสนนี่เป็นเรื่องปกตินะครับกิโลละ 70,000 นี่เป็นเรื่องปกติเพื่อให้น้ำหนักมันเบาลงไปนะครับผมว่าลดน้ำหนักตัวคนขับน่าจะง่ายกว่า <laughs> แล้วพอมาดูในนาฬิกาที่ทำจากไทเทเนียมนะครับตอนแรกผมว่า นาฬิกาปกติมันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นอยู่แล้วนะมันจะทำให้รู้สึกเบาได้ขนาดนั้นเลยหรอ แต่พอผมลองมาใส่เนี่ย เอาว่า2เรือนนี้นะครับ เรือนที่ผมใส่อยู่เนี่ยถ้าเน้นเบาจัดๆเลยนะครับตัวสายซิลิโคนเนี่ยเบามากผมว่าใช้คำว่ามันเบาใกล้เคียงกับพวกสมาร์ทวอชเลยดีกว่าคือ feeling ถ้าเกิดใครที่เห็นเป็นตัวเรือนหน้าโลหะเนี่ยยังไงก็ต้องมีความรู้สึกนะครับว่ามันหนักแต่พอมาใส่ผมเอาจริงอันนี้ไม่ได้อวยนะครับมีความรู้สึกลองไปลองที่ช็อปได้นะครับมันเบาเหมือนสมาร์ทวอชเลยแต่ในเรือนเนี้ย หน้าตาดูหนักแน่นอนเพราะว่าหน้าตัวเรือนก็เป็นหน้าตาของไซส์นาฬิกาผู้ชายปกติที่ทำจากโลหะนะครับแต่สายเป็นสายไทเทเนียมเนี่ยรู้สึกเบาได้ขนาดนั้นเลยไหมเอาจริงผมมีความรู้สึกว่าเบานะคือผมมีโอกาสได้ใส่นาฬิกาที่เป็นสายสแตนเลสนะที่เขาเรียกกัน stainless steel ในหลายๆรุ่นนะครับต้องใช้คำว่าพวกนั้นน่ะจะมีความรู้สึกหนักผมเลยชอบที่จะใส่พวกนาฬิกาสายยางและสายซิลิโคนนะครับแต่พอมันเป็น feeling เนี่ย สายไทเทเนียมแม่เจ้า เบาดีจริงๆ โอเคมันอาจจะไม่เบาเท่ากับสายซิลิโคนนะครับแต่ก็มีความรู้สึกเบากว่า feeling ที่เคยใส่นาฬิกาที่หน้าตาเงี้ยที่ทำจากสายสแตนเลสนะครับก็นี่แหละคือจุดประสงค์มันก็คือไทเทเนียมปุ๊บมันได้เรื่องความเบาเลยซึ่งทั้งสองเรือนนะครับตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นตัวเครื่อง automatic นะครับ 6R35 ดำน้ำลึกได้200เมตรนะครับคำว่า automatic นี่คืออะไรไม่ต้องใส่ถ่านไม่ต้องเปลี่ยนถ่านนะครับก็คือจะเป็นระบบไขลานนะครับหรือใช้ระบบการสั่นไหวนะครับก็คือเอาง่ายถ้าเกิดเราใส่ทุกวันน่ะเราไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องมาตั้งเวลาใหม่นะครับแต่ถ้าบางคนเนี่ยเป็นคนที่มีนาฬิกาหลายเรือนนะครับ ผัดกันใส่เนี่ยตัวเนี้ย อาจจะต้องมาคอยไขลานหน่อยนะถ้าเกิดวันมันหยุดนะครับก็คือเนี่ยเราหมุนตรงหมุนนี้นะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกาพอหมุนปุ๊บมันจะดึกออกมานิดนึงแล้วเราก็ เนี่ย หมุนไปอย่างนี้นะครับเป็นการไขลาน ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับไม่ต้องกลัวว่าตัวลานมันจะขาดด้วยมันจะไม่มีที่สิ้นสุดนะครับก็คือใช้ความรู้สึกขันไปเรื่อยๆนะครับ ขันครั้งหนึ่งอยู่ได้70ชั่วโมง70ชั่วโมงนะครับวันหนึ่งมี24 2วัน48 3วัน72นะครับ70ชั่วโมงนี่เกือบอีก2ชั่วโมง3วันนะครับแต่ถ้าใส่ทุกวันก็ตัวเรือนมันจะมีระบบที่มัน จับการสั่นไหวและนาฬิกาก็จะเดินต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็ดึงออกมา ตึกหนึ่งจะเป็นการตั้งวันที่ ดึงอีกกลึกหนึ่ง ก็จะเป็นการตั้งเวลานะครับสุดคลาสสิกนี่แล้วก็เวลาจะกลับก็เก็บหมุนเดือยกลับเข้าไปซึ่งทั้ง2เรือนนะครับก็จะมีการทำงานที่เหมือนกันส่วนตัวหน้าปัดเนี่ยก็คือจะสามารถหมุนได้นะครับ จับเวลาหมุนได้ทางเดียวนะครับตัวเนี้ยคือ ทำไมถึงหมุนได้ทางเดียวเขาบอกว่าถ้าเกิดบางทีเนี่ยเราเอาไปดำน้ำนะเพราะว่ามันสามารถดำน้ำลึกได้200เมตรนะครับ เราสามารถจับเวลาไปข้างหน้าได้แต่กลัวบังเอิญเนี่ยมือเราจะไปโดนคือให้มันเวลามันลดลงได้แต่ต้องห้ามเกินนะครับไม่ใช่ว่าเราจับไว้15นาทีแต่ปรากฏว่าเรามือเราเถอไปเดินกลายเป็น20นาทีแล้วถังออกอากาศหมดนี่เป็นเรื่องเลยนะเพราะฉะนั้นเขาเลยทำให้มันเป็นระบบเหมือนหมุนได้แค่ทางเดียวนะครับแล้วตัวกระจกเนี่ยก็คือจะเป็นกระจก sapphire นะครับกันรอยขีดข่วนแล้วก็ณตัวที่เป็นไทเทเนียมเนี่ยณตัวเรือนแล้วก็ตัวสายนะจะมี coating ของตัว super hard coating นะครับก็คือจะ เคลือบผิวไทเทเนียมอีกชั้นหนึ่งกันรอยขีดข่วนได้ระดับหนึ่งนะ และทั้งสองเรือนนี้ก็ผลิตในประเทศญี่ปุ่นทั้งเรือนนะครับ คงจะมีคำถามนะว่าแล้วเรือนไหนดีกว่ากัน ผมว่าส่วนตัวอยู่ที่ชอบนะครับ ลองไปใส่ที่ช็อปดู ถ้าเป็นอารมณ์ของตัวสายซิลิโคนเนี่ย ได้เรื่องความเบา ส่วนโชกุนไทเทเนียมที่เป็นสายโลหะนะครับ ก็มีความเบาแต่ก็ยังเบาสู้ตัวสายซิลิโคนไม่ได้นะ ผมว่า โจทย์การใช้งานเนี่ยก็ถ้าเอาความเรียบหรูนะครับ สายโลหะมันดูหรูกว่าอยู่แล้วล่ะ ส่วนสายซิลิโคนเนี่ยมันก็จะดูแบบวัยรุ่นวัยรุ่นขึ้นมาหน่อย เน้นสบายๆนะครับ ซึ่งถ้าดูที่ตัวเรือน Seiko Shogun ผมว่ามันมีความเรียบหรู คือหรูทั้งคู่แล้วล่ะ แต่หรูสุดๆ กับหรูสบายแล้วกันให้นิยามที่ผมง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปตามคำขอนะครับสำหรับสายนาฬิกาในช่องผมอาจจะมีนาฬิกาเข้ามาเป็นพักๆแบบแวบๆแวมๆนะครับ หลายคนเรียกร้องว่าอยากดูนาฬิกาต่อวันนี้ก็พามาชม ครั้งที่แล้วพามาชมนาฬิกาที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ วันนี้ทำจากไทเทเนียมในอนาคตอาจจะมีนาฬิกาที่ทำจากอินโคเนลก็ได้ <laughs> จะว่าไป โอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ